เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับไส้เดือนที่ผมขุดมา นี่นะครับ เอาไปใส่เบ็ดหาปลา นะครับ เส้นทางไปนาของพวกเรา เด็กก็นำหน้าไปด้วย ไปทางนู้นเลี้ยวซ้าย มาลง ฝายน้ำนะครับ เราจะมาใส่เบ็ดกันแถวๆนี้แหละ นี่ครับ ติดแล้วตัวนึงครับ นี่ปลาเนื้ออ่อนครับ เห็นไหมครับนี่ เอาติดอีกตัวแล้วครับ นี่ติดอีกแล้ว โอ้โห นี่ครับ เห็นไหม ครับ ติดอีกแล้ว โอ้ นี่ครับ พอได้กิน ได้ปลาแล้ว ไปทำกับข้าวครับ สวัสดีครับ FC ทุกๆคน วันนี้ไปหาปลากันนะครับ นี่ถังใส่ไส้เดือน อันนี้ก็จอบ ว่างเว้นจากการ ทำงานในบ้านนะครับ เลี้ยงวัวอะไรเสร็จก่อนนี่แหละ ได้เวลาหาอาหารหากับข้าว ไม่ต้องซื้อประหยัดตังค์ครับ นี่ครับขุดไส้เดือนในสวนหญ้านี่แหละ เดี๋ยวลองขุดดูครับนี่ ไส้เดือน นี่นะครับไส้เดือน นะครับนี่ เยอะเลย มะละกอหญ้ากำลังสวยเลย โดน ฝนถล่มโค่นเลยนะครับนี่ ขุดดูไส้เดือนในสวนนี่แหละ สมบูรณ์ดี ไหน อู้นี่ตัวใหญ่ ได้แล้ว นี่ครับ ไส้เดือน นี่ครับ ดูครับ
มันอะไร
เรือตัวใหญ่มากเลย วิธีจับปลาจากไส้เดือนนะครับ เป็น วิธีง่ายที่สุดแล้วนะครับในการใช้เบ็ดเนี่ย นี่ครับระบบธรรมชาติ แต่กว่าจะได้อะไรมาก็ต้อง ใช้การแลกเปลี่ยนนะครับเหมือนเราเอาไส้เดือนไปแลกปลานี่แหละ โอ้ยคนอยู่ข้างหลังก็อยู่นี่มาช่วยเก็บไส้เดือนพ่อหน่อยเร็ว นี่ครับ นี่ครับเห็นไหม เก็บไส้เดือนเอา จับให้หน่อยเร็ว อยู่บ้านเราก็เยอะครับเป็นวิธีธรรมชาตินะครับ เราไม่ต้องซื้อกับข้าวเราก็หาจากธรรมชาตินั่นแหละแต่เราก็ต้องรู้จักวิธีหา แต่ถ้าเป็น ธรรมชาติน่ะ เขาจะมี ภูมิคุ้มกันดีกว่า ปลอดภัยครับ อีกนิดนึง โอ้ย นี่ครับเห็นไหมครับ ไส้เดือน ก็ได้พอแล้วแหละ เดี๋ยวไปใส่เบ็ดกัน นี่ดูนะครับ นี่ ผมได้พอแล้วไส้เดือนเดี๋ยวให้ดู ให้พี่น้องดูกัน เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับไส้เดือนที่ผมขุดมา นี่นะครับเอาไปใส่เบ็ดหาปลา บางคนบอกน่ากลัวนะครับ ไส้เดือนนี้เขาเป็นสัตว์สะอาดนะครับนี่ เขาไม่น่ากลัวนะ เขาอยู่กับ ดินอะไรที่ไม่มีเคมีไม่มีอะไรนะครับไม่มีสารพิษ เขาบ่งบอกถึงตรงนั้นสมบูรณ์ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหม ครับผมเดี๋ยวไปใส่เบ็ดกัน ไปแล้วครับได้ไส้เดือนแล้วเส้นทางไปนาของพวกเรา เด็กก็นำหน้าไปด้วย นี่นะครับ พาเขาไปเรียนรู้ประสบการณ์นะครับ เป็นโรงเรียน ประสบการณ์โรงเรียนธรรมชาติ ที่เรียนรู้ชีวิตจริง นี่ก็เป็น น้องๆข้างหน้าก็เป็นลูกๆผมนี่แหละครับกับหลานๆเป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละ เวลาผมกลับบ้านก็มาเล่นกับผมทุกวันวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ก็มาอยู่บ้านผมนี่แหละ นี่ไปนาก็เขาอยากไปด้วยก็ พาเขาไป ผมจะไปหาปลาด้วย ก็ไปสอนวิธีเขาว่าหายังไงเราจะได้รู้ ผมชอบนะครับเด็กๆที่เรียนรู้ประสบการณ์จริงเนี่ย มันเป็นอะไรที่มัน ประสบความสำเร็จง่ายนะครับ นี่นะครับบรรยากาศทุ่งนาครับสดชื่นเลย นี่ครับ เด็กๆดีใจมากเลย ถ้าผมอยู่ผมก็พาเขามา เรียนรู้กับธรรมชาติ ตลอดนะครับ เพราะผมตอนเด็กผมก็เติบโตมาอย่างนี้นะครับ ดีกว่าเขาอยู่บ้านเขาเล่นโทรศัพท์ เล่นเกมอะไรนะครับก็พามาอย่างนี้ใช้เวลาเกิดประโยชน์ ไปทางนู้นเลี้ยวซ้าย มาลุง ได้แล้ว นี่ก็ได้ นี่แหละครับเด็กๆดีใจเลยไปนากัน ธรรมชาติตรงนี้แหละครับ ธรรมชาติ สายน้ำนะครับ เราจะมาใส่เบ็ดกันแถวๆนี้แหละ ดูน้ำก่อนว่ามีปลาไหม นะครับ เราในธรรมชาติ คลองที่ผมจะมาหาปลาวันนี้ อุปกรณ์ที่ผมจะมาหานะครับนี่ อุปกรณ์ง่ายๆ อันนี้คือ แกลลอนนะครับใช้สำหรับลอยตัวในน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถังไส้เดือนนะครับนี่ พร้อมเชือก แล้วก็ขาดไม่ได้เลย นี่คือเบ็ดราวนะครับ เบ็ดราวที่ผมจะ มาใส่วันนี้นะครับผมจะมาใส่เบ็ดราว มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเบ็ดราวเนี่ยเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวจะให้พี่น้องดูกัน นี่นะครับ นี่ครับเบ็ดราว ผมทำไว้ตั้งแต่ปีก่อนแล้ว นี่ครับเชือกเนี่ยจะมีสายเบ็ดติดอยู่นะครับเห็นไหมนี่ เดี๋ยวจะแกะให้ดู นี่คือสายเบ็ดนะครับ แล้วก็เบ็ดเชือกผมจะเกาะไว้กับเชือกเลยนะ นี่คือเบ็ดนะครับเบ็ดเนี่ย เห็นไหมครับ พอผมปล่อยลงในน้ำมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเบ็ดก็จะหย่อนอยู่ใต้น้ำแล้วก็ใส่ไส้เดือนกับเบ็ดเนี่ย นี่ครับ ผมก็จะเอาไส้เดือนใส่กับเบ็ดนี้นะครับนี่ เบ็ดนี้ แต่ผมก็ปล่อยไปในน้ำนะครับเนี่ยให้มันเป็นราวยาวไปเลยนะครับขึงยาวไปเลยตามคลองนะครับ นี่ครับเป็นการหาปลาที่โอกาสได้เยอะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาใส่ให้ดู นี่ครับ ผมจะเริ่มลงไปแล้ว ครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดไปหย่อนก่อน ใส่ยุ่งยากหน่อยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์น่ะการติดของเขานี่ชัวร์นะครับ ผมก็จะปล่อยเบ็ดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะสุดเชือกนะครับ รู้สึกว่าเชือกตรงนี้ผมจะใส่เบ็ดไว้ประมาณ70หลังได้ครับ เนี่ยใส่ไปตามคลองน้ำนี่แหละ พอเรา โปรยพอเรา ดึงเชือกไปจนสุดนะครับ เราก็จะใส่เอาไส้เดือนใส่กลับมาตามหลังนะครับ ครับผมหลังจากที่ใส่เบ็ดราวเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะลงไปดูนะครับ ในน้ำเลยนี่ในคลองนี่เลยนะครับนี่ เป็นการหากินจากธรรมชาติที่ง่าย ๆนะครับ ผมก็จะ เอาไส้เดือนลงไปใส่เหยื่อไว้ด้วยนะครับ คือการใส่เบ็ดราวนี่ ใส่ไว้ทีเดียวแล้วก็ เรามาดูได้กินตลอดเลยนะครับ แต่เราต้องเอาเหยื่อมาเปลี่ยนไว้ นี่นะครับไส้เดือน ผมก็จะไปดูเบ็ดเราเปลี่ยนเหยื่อไส้เดือนไว้นะครับ จะได้ดูรอบต่อไปอีกครับ ครับผมลงน้ำกันเลย ดูนะครับ จะได้ปลาอะไรกันบ้างเนี่ยผมจะไปดูที่จุดเริ่มต้นก่อน นี่กระป๋องเหยื่อก็มัดไว้อย่างนี้แหละครับเดี๋ยวมันจม นี่ครับติดแล้วตัวหนึ่งครับนี่ปลาเนื้ออ่อนครับเห็นไหมครับนี่ นี่ครับติดแล้วตัวหนึ่ง อ๋อติดอีกตัวแล้วครับนี่ติดอีกแล้วโอ้โหนี่ครับ เห็นไหม ปลาขยงครับปลาเนื้ออ่อนนะครับเป็นปลาที่อร่อยมากเลยนะครับ นี่ โอ้ ใส่ก็ติดแล้ว ครับติดอีกแล้วโอ้ นี่ครับพอได้กิน ปลานี้อร่อยนะครับถึงจะเป็นปลาตัวเล็กแต่เป็นปลาอร่อย ตัวไหนที่ตัวเล็กเกินหรือนั่นเราก็จะไม่เอานะครับ ก็จะปล่อยไว้ ไป ปลางามเลย เอาแกะก่อน นี่นะครับ ติดอีกแล้วตัวหนึ่ง เป็นปลาขยงนะครับ ปลาเนื้ออ่อน เขาจะเป็นปลาที่อยู่ในน้ำค่อนข้างลึกหน่อยนะครับ คือถ้าจะหาเขาได้กินก็ต้องเนี่ย จะต้องเอาเบ็ด ราวเลยครับมาดักในน้ำที่มันลึกๆหน่อย นี่ครับ ติดอีกแล้วครับนี่เห็นไหม นี่ครับ ปลาเนื้ออ่อนครับน่ากินมากๆเลย อ้าวนี่ติดอีกแล้วครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ ติดอีกแล้วครับผมนี่ ปลาเนื้ออ่อนครับ ปลาที่ หากินง่ายๆติดแล้วครับนี่เห็นไหม เราก็ได้ปลากิน หลายตัวแล้ววันนี้ ใส่ถังไว้ก่อน ใส่เหยื่อไว้ก่อน เราเอาเหยื่อใส่ไว้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีก อาหารบ้านๆปลอดสารพิษนะครับ ลูกๆผมก็ ถ้าผมอยู่บ้านเนี่ย ก็หาให้เขากินประจำนะครับ เนี่ย ไม่ค่อยเน้นให้เขากินกับข้าวตลาดเท่าไหร่ อาหารจากธรรมชาติน่ะ มันดีมากๆเลย นี่ก็จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวก็ไปทำกับข้าวกินกัน ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ